สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังคงไม่มีใครไปล่วงรู้อนาคตของเจดอน ซานโช่ได้เลยว่าในฤดูกาลหน้าเจ้าตัวคงจะยังได้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหรือไม่ และถ้าย้ายจะไปทีมไหน และเงินที่ได้มาจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ เหมือนจะเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบได้แล้วสำหรับทั้งเอริกเทนฮากและจาดอน ซานโช่นับตั้งแต่ซานโช่นะครับไม่ยอมกล่าวขอโทษเอริกเทนฮากผู้เป็นกุนซือเมื่อช่วงกันยายนปีที่แล้ว จนทำให้ต้องย้ายกลับมายังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคม ซึ่งซานโช่เองก็แฮปปี้ที่ได้อยู่กับเสือเหลืองอีกคำรบหนึ่ง ซึ่งเป็นสโมสรที่ปลุกปั้นเขามาเองกับมือ ก่อนที่จะขายให้กับปีศาจแดงด้วยมูลค่า 73 ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาล 2021 รวมถึงซานโช่นะครับยังสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ ลงสนามไป 21 นัดในทุกรายการ ยิงได้ 3 ประตู และยังมีส่วนช่วยให้ทีมเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ต้องอกหักด้วยน้ำมือของราชันชุดขาว จากผลงานชั้นยอดนะครับทำให้ดอร์ทมุนด์อยากเก็บซานโชเอาไว้ แต่มีอุปสรรคสำคัญ 2 เรื่อง นั่นก็คือแมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของนักเตะมากกว่า 50 ล้านปอนด์และอดีตเด็กปั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังมีความปรารถนาจะย้ายกลับไปพิสูจน์ตัวเองกับผีแดงอีกครั้งเดอะมิเรอร์นะครับสื่อดังในประเทศอังกฤษยังรายงานเพิ่มอีกว่าแม้ซานโชนะครับพร้อมที่จะกลับไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่มีข้อแม้ว่าสโมสรจะต้องไม่มีเอริกเทนฮากทำหน้าที่กุมบังเหียนอีกต่อไป ในส่วนของอนาคตกุนซือชาวดัตช์นะครับยังคงไม่มีความแน่นอน เนื่องจากมีรายงานอย่างต่อเนื่องว่าบอร์ดบริหารกำลังตัดสินใจปลดเขาออกจากตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยโค้ชนะครับที่มีลุ้นจะมาทำหน้าที่แทนก็คือโทมัสทูเคิลอดีตเทรนเนอร์ไบเยิร์นมิวนิกและเชลซี และยังมีโทมัสแฟรงค์นายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดและมาริซิโอโปเชติโนโค้ชชาวอาร์เจนไตน์แน่นอนนะครับว่าเมื่อตัวนักเตะสามารถเข้ากับทีมเสือเหลืองได้เป็นอย่างดี ทางด้านสโมสรจากบุนเดสลีกาเองก็ต้องการเก็บตัวเขาไว้ใช้งานต่อในฤดูกาลหน้า ไม่ว่าจะด้วยการยืมตัวต่อไป หรือเซ็นสัญญาถาวรเองก็ตาม แต่การปล่อยยืมตัวต่อไปนะครับไม่ได้ส่งผลดีต่อแมนยูไนเต็ดแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และทางดอร์ทมุนด์เองนะครับก็จ่ายค่ายืมรวมค่าเหนื่อยให้เพียง 3.4 ล้านปอนด์ในตลอดครึ่งฤดูกาลหลัง หรือถ้าตีกลมๆนะครับดอร์ทมุนด์จ่ายค่าเหนื่อยเต็มๆให้กับซานโชเพียง 3 เดือนเท่านั้น หลังจากนั้นก็เหมือนได้ใช้งานเจ้าตัวฟรีๆเลย ซึ่งถ้าเป็นแบบกรณีที่กล่าวมานะครับ ก็ทำให้ทีมงานของเซอร์จิม แรตคลิฟก็ต้องเร่งหาทีมอื่นๆมาซื้อตัวเขาไปให้ได้ อย่างน้อยนะครับก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายไปได้อีกเพียบ และก็จะได้เงินมาเสริมทัพในผู้เล่นตำแหน่งที่ต้องการมาจริงๆ แล้วถ้าในสุดท้ายซานโชต้องกลับมาค้าแข้งในโอลด์แทฟฟอร์ดต่อในฤดูกาลหน้า เขาจะมองหน้ากับกุนซือชาวดัตช์ติดหรือไม่ หรืออาจจะต้องมีการพูดคุย ปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง เพราะอย่าลืมว่าเอริกเทนฮากนะครับนี่เป็นคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วย ตอนที่เจ้าตัวมีปัญหา เขาส่งซานโชไปพักใจ ซ้อมเดี่ยวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเรียกง่ายๆว่า spoil ซานโชเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังไม่พร้อมที่จะซื้อซานโชขาดถาวร เหตุผลก็คือเรื่องของเงินในสโมสร และค่าตัวของนักเตะที่ค่อนข้างสูง ส่วนทางด้านเจดอนซานโชเองนะครับก็ยังเหลือสัญญากับปีศาจแดงจนถึงปี 2026 เลยทีเดียว และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ